อ่ะไปต่อครับ
ไปแลกกันที่ภูเก็ตกันมั่งค่ะ จังหวัดภูเก็ตก็เตรียมจัดงานแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์ท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร กิจกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรม ลานวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นค่ะ ที่ห้างเซ็นทรัลภูเก็ต ตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต โดยทางจังหวัดภูเก็ตก็รวมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต มูลนิธิท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร จัดงานแถลงข่าวสดุดีท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร โดยมีนายกองเอกอดุลชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่าทททสำนักงานภูเก็ต เลขานุการมูลนิธิท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร และที่ปรึกษาการแสดงแสงสีเสียง รวมพูดคุย และแต่งกายมาในชุดไทยอย่างสวยงามเลยค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะครับก็จัดขึ้นเพื่อที่ว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนะครับการนำเอาประวัติศาสตร์โคบ้านโคเมืองวิถีชีวิตศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นมาเป็นสื่อในการนำเสนอเรื่องราวให้กับนักท่องเที่ยวนั้นได้ทราบถึงประวัติศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ต พร้อมกับเทิดทูนวีรกรรมอันห้านกลาของซ่องวีรสตรีก็คือท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและก็วีรชนผู้กล้าเมืองทะล่างด้วยนะครับโดยภายในงานจะมีการแสดงละครอิงประวัติศาสตร์ที่เราเห็นตรงนี้นะครับของท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนอกจากนั้น
อืมค่ะ
นอกจากการแสดงแล้วนะครับก็มีกิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรมและก็ประเพณีท้องถิ่นมีการจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านสินค้าโอท็อปของดีเมืองภูเก็ตอาหารร้อยภูเก็ตแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกกระลุยเม็ดนะครับ โดยการจัดงานนะครับฟังกันให้ดีก็จะจัดขึ้นในวันที่สิบสามถึงสิบห้ามีนาคมนะครับที่อนุสรณ์สถานเมืองทะล่างนะปีนี้เขาว่าจัดกันยิ่งใหญ่นะ
ค่ะ
ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมาเป็นจุดขายในการท่องเที่ยวและก็ใครไปเที่ยวนี่ก็ชวนกันนะว่าแต่งกายชุดไทยเข้าร่วมงานกันด้วยนะครับ
อืม ก็คือก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ด้วยมันเราจะเห็น
อืม ครับอืม
หนังเรื่องอเจ้าใช่ไหมเขาใส่ชุดหรือว่าของภูเก็ตก็คือน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนนิยมเออหันมาแต่งตัวแบบนี้มั่ง
อ่า อืม ครับผมเขากระจัดกันทุกปีนะครับส่วนสำคัญก็คือเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของซ่องวีรสตรีนั่นแหละนะครับแต่ว่ากันแน่นอนสามารถสร้างมูลค่าเพราะว่าคนกับข้าวไปเที่ยว
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็ไปกันได้ สิบสามถึงสิบห้า ก็คืออาทิตย์หน้าแล้วนะ
ใช่ค่ะ
วันพุธถึงวันศุกร์หน้าอ่านะครับไปภูเก็ตไปเที่ยวงานนี้กันแล้วก็ไปเที่ยวเล่กันต่อ
อืม ค่ะ